สวัสดีก่อนนอนจ้าทุกคน วันนี้พี่นุชจะมาแนะนำ 5ไม่ใช่สิ6ขั้นตอนสำหรับผิวใส ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก่อนนอนนะ 6 ขั้นตอนมีอะไรบ้างอ่ะขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำล้างหน้ามาเรียบร้อยนะคะ ก็เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะ เป็นขั้นตอนที่ สำหรับตัวพี่นุชนะคิดว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่า น้ำที่บ้านพี่นุชนะคะ เขาจะเป็น ประปาของหมู่บ้านเนาะ บ้านนอกอ่ะจะเป็นประปาหมู่บ้าน ไม่ใช่เป็นแบบประปาในเมือง ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ น้ำบาดาลนะคะ คล้ายๆกับน้ำบาดาล มันจะ ไม่ค่อยสะอาดเหมือนพวกน้ำประปาในเมืองอะแล้วก็จะไม่ค่อยมีคลอรีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอาบน้ำล้างหน้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งตกค้างที่มันมากับน้ำอะค่ะ ก็ จะทำให้เราเหมือนกับว่าเกิดสิวได้ง่ายนะคะ เป็นสิวเป็นอะไรได้ง่ายเหมือนกับน้ำไม่ค่อยสะอาดแบบ 100% นะคะ ก็ พี่นุชก็จะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะทำให้หน้าพี่นุชเนี่ย ไม่ค่อยเป็นสิวเลย เป็นสิวแบบ นานมากนานๆครั้งจะเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมนสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือขั้นตอนที่สำคัญก่อนที่เราจะบำรุงผิวเนี่ย ก็คือขั้นตอนในการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดจริงๆนะคะ ดูสำลีดิ เห็นปะ เห็นปะ มันจะค่อนข้างมีความดำ มีแบบเป็นคราบตะกอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างสำหรับคนที่แบบแพ้พวกคลอรีนอะไรอย่างเงี้ย หรือไปสถานที่ที่ แปลกๆ เช่นกลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่นุชก็แนะนำนะคะ หลังล้างหน้าเนี่ยให้ใช้เป็นโทนเนอร์เลยนะคะ เช็ดหน้า หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วย DW เซรั่มของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมเต็มร่องลึกริ้วรอยต่างๆนะคะ พร้อมทั้งช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำของสิวนะคะ เนี่ยเซรั่มเขาจะมีความเข้มข้นมากเลยดูเนื้อเซรั่มเห็นไหมคะ เข้มข้นมากเลย เราใช้แค่หยดเดียวเท่านั้นนะคะ หยดเดียวเท่านั้น แล้วก็เนี่ยพี่นุชจะเน้นใต้ตาด้วยการที่เอาส่วนที่เขา ติดค้างอยู่บริเวณหลอดเนี่ย ทาใต้ตา แล้วหยดที่เราหยดลงมาที่มือใช่ไหมคะ เราก็ทำแบบนี้วอร์มให้อุ่นนิดนึง แล้วก็ตบเข้าไป ตบแรงๆได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นการกระตุ้นผิวเรานะคะ ให้รับกับการบำรุง แล้วก็เมื่อกี้ที่เราวอร์มเซรั่มเนี่ย มันจะ มือเราก็จะมีความอุ่นใช่ไหมคะ พอเราแนบเข้าไปเนี่ย เขาก็จะเข้าไปสู่เซลล์ผิวเรา ใต้ตาก็ลูดออกนะคะ ลูดออกแบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้ นี่นะคะ หลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือตัวนี้ ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ลงบางๆทั่วหน้าไปนะคะ ตัวไข่มุกผสมบัวหิมะเนี่ย พี่นุชจะลงทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ แต่จะไม่ได้ทาเยอะนะ ก็คือจะทาแค่บางๆ เห็นไหม แต้ม5จุดแล้วก็เกลี่ยทั่วหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ช่วยให้ผิวหน้าค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะ ลดการเกิดสิว ลดการเกิดฝ้ากระได้นะคะ ตัวนี้อ่อนโยนนะคะ ผิวอ่อนบาง แพ้ง่ายก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เหมาะกับคนที่ผิวอ่อนบาง แพ้ง่ายนะ ใช้ดีมากเลยตัวนี้นะคะ และกลางคืนนะคะสำหรับผิวหน้าพี่นุชก็จะตบท้ายด้วย ขมิ้นนะคะ ขมิ้นผสมบัวหิมะ ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา ฝ้ากระ จุดด่างดำรอยแดงรอยดำจากสิวต่างๆนะคะ ตัวขมิ้นเนี่ยจะช่วยให้ริ้วรอยรอยด่างดำรอยพวกนี้จางได้ไวขึ้นนะคะ พี่นุชก็จะลงเหมือนกับ ไข่มุกไปรอบนึงก่อนนะคะ ก็คือลงบางๆทั่วหน้าก่อน สำหรับหลายๆคนนะที่ถามว่า พี่นุชเนี่ยผิวดีอย่างนี้มาตลอดเลยไหม บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่นุชเป็นฝ้าเยอะมาก เดี๋ยวพี่นุชจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ เป็นฝ้าเยอะมากทั้งสองข้างแก้มเลยนะคะ เป็นฝ้าเยอะ เป็นฝ้าหนามากนะ แล้วก็ ส่วนตัวพี่นุชเองนะ หมดมาเยอะ รักษามาเยอะ ทั้งแบบ คลินิกเข้าคลินิกรักษาที่คลินิกทั้งครีมเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้เน้นนี้ก่อน หลังจากที่ทาบางๆทั่วหน้าเสร็จแล้วนะคะพี่นุชจะเน้นบริเวณที่ เรายังมีปัญหาฝ้ากระรอยแดงรอยดำอยู่นะคะเน้นลงไปอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย พี่นุชก็จะเน้นช่วงที่พี่นุชเคยมีปัญหาฝ้ากระนะจะเน้นช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือจากประสบการณ์ที่พี่นุชรักษาฝ้ากระนะคะพี่นุชเนี่ยไปทั้ง คลินิกนะคะคลินิกที่รักษาผิวหนังซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่นุช ทำงานอยู่พวกคลินิกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทั้งใช้ครีมเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ที่เจอนะคะช่วงที่เราใช้นะมันก็ดีขึ้นมันก็จางนะมันก็จางลงไปแต่ปัญหาฝ้าเนี่ย มันเป็น ความผิดปกติของเม็ดสีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้ อะไรก็แล้วแต่นะคะให้มันจางลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะจางลงไปในช่วงที่เราใช้แต่ถามว่าพอเราหยุดใช้แล้วเนี่ยก็คือผิวเราอ่ะเหมือนกับ มันก็จะกลับมาเป็น ทำงานตามปกติของมันอะที่มันทำอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอปัญหาที่แบบว่า พอ เราหยุดใช้เนี่ยมันก็จะ กลับมาดำอีก ซึ่งบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แพงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรักษาคลินิกไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เนาะ ถ้าสำหรับคนที่มีศักยภาพที่จะ ซื้อ หรือว่ารักษากับพวกนั้นได้เนี่ยพี่นุชก็แนะนำนะคะก็ใช้ได้ก็แนะนำเลยนะคะมันก็ดีแหละนะแต่ถ้าสำหรับ พูดตรงนะว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้หรือ คนบ้านนอกบ้านนาทั่วไปอย่างพี่นุชอย่างเงี้ยนะคะจะให้ไปใช้เคาน์เตอร์แบรนด์หรือไปรักษาคลินิกตลอดเนี่ย มันก็คงไม่ไหวเนาะพี่นุชก็เลย ลองใช้ตาม เขาเรียกว่าอะไร ตาม แม่เนาะตามแม่เพราะว่าแม่เนี่ยใช้ครีมตัวนี้มานานแล้วใช้มาตั้ง ประมาณ20กว่าปีแล้วล่ะแกใช้มา20กว่าปีแล้วแกก็ใช้ของแกมาเรื่อยๆใช้มั่งหยุดมั่งอะไรเปลี่ยนไปใช้ครีมนู่นครีมนี่มั่งแต่หลักๆแกก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นประจำพี่นุชก็ลองใช้ดูปรากฏว่าฝ้ามันหายฝ้ามันจางจริง ก็เลย มีคนถามจากที่หน้าเราอ่ะเป็นฝ้าดำๆเยอะๆอย่างเงี้ยพี่นุชก็เลยลอง พอพี่นุชหาย คนรอบข้างก็เริ่มถามว่าใช้อะไรทำไมหายเพราะว่าจากที่เราเคยแบบว่าเป็นเยอะๆอ่ะแล้วมันหาย คนเขาก็เห็นว่าเราหายจริงก็แบบเริ่มมาทักถามแบ่งไปใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่นุชก็เลยนำมาขายด้วยนะคะเพราะอันเนี้ยมันหายจากประสบการณ์ของตัวพี่นุชเองนะคะพี่นุชเลยมั่นใจที่จะขายนะอ่ะขั้นตอนถัดไปนะคะขั้นตอนถัดไปตัวนี้เป็นตัว คอลลาเจนผสมวิตามินซีนะคะตัวนี้จะช่วย ปรับ สีผิวจากภายในช่วย เขาเรียกอะไรเติมเต็มพวกคอลลาเจนที่ คนอายุเยอะๆอย่างพี่นุชเนี่ยอาจจะ ทานเข้าไปไม่เพียงพอหรือ ผลิตได้ไม่เพียงพอนะตัวนี้ก็จะช่วยชะลอริ้วรอยนะคะแล้วนะ ช่วงนี้วิตามินซี นะเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะแนะนำนะคะอะไรที่เป็นวิตามินซีเนี่ยทานเถอะนะคะทานเถอะเพื่อให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงจากตัวที่พี่นุชสังเกต คนรอบข้างอะนะ ส่วนใหญ่ คนที่ภูมิคุ้มกันดี จะไม่ค่อยติดนะสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะต้องเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย หรือติดก็จะแบบไม่มีอาการรุนแรงอ่ะหรือบางคนเป็นแต่ไม่มีอาการอะไรเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชว่าวิตามินซีเนี่ยกินไว้เถอะไม่เสียหาย อ่ะขั้นตอนสุดท้าย ก่อนนอน ผิวตัวนี่พี่นุชจะใช้เป็นตัวนี้เลย ครีมโสมมะพร้าวของพี่ของแม่แพท <laughs> ก็จะบอกของพี่แพท ของแม่แพทนะ ตัวนี้ หลายๆคนที่ติดตามพี่นุชมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าพี่นุชจะเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมตัวก่อนนอนเลยเพราะว่าจะ รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะนอนไม่สบายตัว แต่ ครีมโสมแม่แพทตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่า พอทาลงไปแล้วเนี่ย เขาจะซึมลงสู่ผิวเลยนะคะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งอ่ะ 1-2 นาทีนะเนี่ย เนี่ยเขาจะซึมลงสู่ผิวเลย แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทำให้เราแบบ นอนสบายอ่ะไม่รำคาญอ่ะไม่น่ารำคาญอ่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาแป๊บเดียวซึมลงสู่ผิวเลยนะ ทาหมดเลยค่ะคอคือ เนี่ยทาได้หมดเลยทาได้ทั้งตัวเลยนะคะรับประกันเลยไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ไม่เหมือนกับครีมทั่วไปที่พี่นุชเคยใช้มันจะเหนียวค่อนข้างเหนียวเหนอะหนะนอนไม่สบายตัวเนาะ เวลานอนแล้วมันแบบว่าเหมือนติดกับที่นอนอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวเนี้ยแห้งมาก ทาลงไปปุ๊บแห้งเลยแต่ทำให้ผิวเราอ่ะมันมีความฉ่ำความแบบชุ่มน้ำนะคะ นี่แล้วที่สำคัญ นี่ โทษนะคะเนี่ยพี่นุชจะให้ดูเนี่ย จางลงไปแบบเยอะมากแทบจะไม่เห็นเลยถ้าเทียบกับคลิปแรกที่พี่นุชเริ่มให้ทุกคนดูนะคะจะเห็นว่าเนี่ยจางลงไปแบบเยอะมากๆเลยนะคะพร้อมทั้งผิวข้างๆก็แบบเนียนใสเลยนะคะ บอกเลยว่าทั้งครีมทั้งเซรั่มทั้งโลชั่นนะคะทุกตัวทั้งคอลลาเจนนะทุกตัวที่พี่นุชขายเนี่ย พี่นุช กินเองจริงใช้เองจริงทุกตัวนะคะใช้เองจริงทุกตัวแก้ปัญหาของตัวเองก่อนพอมันแก้ปัญหาของตัวเองได้แล้วนะพี่นุชถึงได้แนะนำคนอื่นถึงได้มั่นใจแนะนำคนอื่นไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าขายอย่างเดียวนะคะตัวเองใช้จริงเพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่า พี่ใช้มานานแล้วใช้แบบนี้มานานแล้วแล้วแก้ปัญหาได้จริงนะคะอยากให้ คนที่กำลังมีปัญหาเคยมีปัญหาแบบพี่นุชเนี่ยลองเปิดใจใช้ดูเพราะว่าราคาเนี่ยเบาแล้วก็ซอฟต์มากๆสำหรับในยุคนี้นะคะหรือนะถ้าคนที่ งบน้อยจริงๆตอนนี้พี่นุชจัดโปรอยู่นะคะโปรอยู่ก็คือ2ตัวนี้2ตัวนี้นะคะใช้คู่กันนะ2ตัวนี้กลางวันกลางคืนนะแล้วตามด้วยครีมกันแดดคุณจะใช้กันแดดตัวที่คุณเคยใช้อยู่ก็ได้เพื่อเป็นการประหยัดนะคะ2ตัวนี้พี่นุชจัดโปรจัดส่งฟรีอยู่นะคะแค่200เท่านั้นนะคะ2ตัวนี้นะอยากแนะนำให้ลองไปใช้ดูนะคะลองเปิดใจใช้ดู ของแท้แน่นอนนะคะรับประกันถ้ารับจากพี่นุชนะคะรับจากพี่นุช ติดต่อพี่นุชได้ที่เบอร์เดิมเบอร์เดียวนะคะ 0963718985 และ add ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี้เช่นกันนะคะ add ไลน์ที่เบอร์ 0963718985 ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะฝันดีทุกบ้านราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Channel ให้พี่นุชด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ